สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สิพามาชมบรรยากาศยามแลงครับผม บรรยากาศดีๆ ครับผม กับอ้อยงามๆ ครับผม ครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ครับผม บรรยากาศยามแลงครับผม บรรยากาศดีๆ ลมก็พัดเย็นครับผม นี่ครับผม ตามท้องไร่ท้องนาครับผม นี่เลยครับผม บรรยากาศ 4 โมงแลงครับผม อยู่ในไร่อ้อยครับผม ถ่ายเบิ่งบรรยากาศกับอ้อยงามๆ ได้ปุ๋ยได้ฝนครับผม หลังจากฉีดปุ๋ยทางใบครับผม อ้อยก็ประมาณนี้ครับผม ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปให้จบครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ